ไฟน้องเอฟครับ
มาเดี๋ยวไปเก็บแม่ ควันไปอีกเลยควันไปอีกเลยนั่น ควันไปอีกเลยนั่น
ปาดหุ่น
ไปใต้หัว
ห้าสิบไรห้าสิบ
เอฟเพชรอีกแล้วครับผมบางนี่
นี่นี่นี่
เบิ่งไว้เบิ่งไว้เห็นปะ มองไว้ครับเป็นบังไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลงแล้วไอ้วันนี้ซอยห้ากี่มือได้เลย ไฟไผว่างนี่เพิ่นสิให้ไปซื้อขี้มือขี้เกียจไว้ไหมกันด้วย
นะนะ
เลยหมันนั่น
นะหน้าตาคือว่าดีใจนี่แหละคือจังเอามายัง <laughs> ดูหนาซีดแล้วครับ แปดเพียงครับ ราคาแปดเพียงครับน้องเอฟนะครับน้องตองน้ำน้องตอง
แน่นอนนี่ไปนี่มันเบิด
ทีรีเลยครับสุดยอดการเดินทางครับ แต่ลุงหลอดบอกล้านะครับน้องตองบอกว่ามันบ่แน่นอนครับ
รถห้าสิบ
เห็นบ่ลงไฟ
เดี๋ยวเราไฟเห็นหรอบ่
ยังทันได้มีไฟเห็น
เอ๊ะเตะลงไฟ
หาอยู่ครับตอนนี้หาบังไฟอยู่ครับมันขึ้นสูงครับ
ผู้เห็นที่แรกก็เสีย
บ่มาแนมไว้ตั้งที่แรกคันบ่แนมไว้แล้วเนาะ
แมน
ปวดข้อได้ไปแนมล้นบ่ได้
มันเจิดแบงได้ได้ตอนนั้น
นี่ละมันมาทางเฮานี่
มันมาทางเข้านะครับ มันก็น่าจะขามหัวได้แบบเบิ่งหันนะครับ องศามันตรงนั้นลอยมาทางนี้ตัวนี้ต้องลอยไปทางนี้นะครับ
ทิ้งงัวเอาเขา เอาหมูถ้ากูมีหมูตัวหนึ่งแต่ว่าของกำนันตัวเลี้ยงเอา
เดี๋ยวมันตามลงมาก็อาจจะเห็นนะครับ ผมบังไฟนะครับ นี่ครับมีคนเห็นแล้วครับสี่แล้วครับ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เบาดี
นี่นี่นี่ลอยลงมาเนี่ยเจ้าเต้าบาท เนี่ยลงมามองฟ้ายักษ์แล้วเนี่ย
ลงมาฝ่ายยักษ์ยักษ์
เห็นแล้วเนี่ยยอมเบาเลยว่ะ
แบบเบาครับเบาแล้วเบาแล้วครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยสุดยอดครับบังไฟน้องตองครับ ร้อยยี่สิบพันไป มันพูดพูดมันไปแล้วคุณล่ะนั่นนั่นเห็นว่าเมียบฟ้าไล่นั่นตรงฝาไล่นั่นเมียบลงมานั่น เลยฝาไล่ลงมาแล้วสิว่าเขาฝาขาวเฉียงออกโค้งมานี่แม่นใกล้ๆนี่ครับ แบบเบาเลยครับโอ้ยสุดยอดการเดินทางครับ น้องตองครับ โอ้โห สุดยอดผ่านแล้วครับ เบาครับเบาดีครับก็ถือว่าเบาครับ สุดยอด จับไปนะจับไปนะ
เดี๋ยวสี่อยู่
นั่นนั่นยังสี่อยู่เนี่ย
ตึม หกสิบพอดี
ร้อยหกสิบพอดีบูเป็นสถิติใหม่ของค่ายน้องตองเลยนะครับ <laughs> ทำมาบ่เคยได้ร้อยหกสิบจักเทื่อครับ เบ้ยสุดยอดแก้วได้ค่าขี้เกียจความครับมื้อนี้ ลุงหลอดบ่ได้ไล่น้ำครับท่านไล่น้ำก็สิได้ค่าขี้เกียจให้เพิ่นน้ำอยู่ครับ เพียงยีครับบังไฟบังนี้ครับของน้องเฟนครับ ไปไปไปโอ้โห
ไปจับมาเลย
กำขี่ฟ้าแล้วครับ สุดยอดการเดินทางครับ แก้วครับอย่างสี่ครับ สุดยอดครับ
ถ้ามันบ้องบังนี่บ้านผมให้หาที่บาทเด้อ
เห็นได้กี่มือมันนี่ลงมาแต่ว่าบังมันบ่ทันได้เห็น
เฮ้ยคอยดูต่ำ
กี่มือมันดอกนี่
เอาบังมันลงนี่ครับบังมันติ้วติ้วติ้วลงมาดังคางครับลงไปแล้ว แต่ว่าเหลือโบกมันมันครับ โบกก็หางมันอยู่ข้างบนครับอยู่สูงครับบินได้สูงครับ สุดยอดการเดินทางครับ รอเบิ่งกันต่อไปครับอ่าบังไปแล้วครับปิดมอเตอร์ไซค์ไปแล้วครับ เห็นแล้วครับบังไฟครับ เบาครับเบาเบากำลังสีเข้าฝ่าตัดครับ
นี่บั้งไฟอยู่บ่สูงเด้
นี่ครับเมียบนึงครับ แต่สีผ่านไปครับเห็นโอ้ลุงหลอดสู้บังไฟเขามาเห็นแล้วครับ
ต่ำๆนี่
อยู่ต่ำๆครับเป็นจุดพุ่มพูพุ่มพูด้วยครับ
ได้เท่าไหร่
นี่นี่
บ่ฮอดร้อยแล้วเบิ่งไป
บ่ฮอดร้อยหรอกคือ
ได้อีดอกร้อยได้อยู่ได้ร้อยได้ร้อย
นี่ครับบังไฟ
เอาไปไม่แล้ว
ทางเด้อเอาตามมา
ตึ้ม
ร้อยห้า
ลอยหาครับจ้าวครับผม ราคาเพียงสิบเพียงยี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรอ FC สวัสดีครับ